เฮ้ยลาล่าเจ็บแล้วอะ เฮ้ยลาล่าล้มเลยอะไรวะ
อ้าว เจ็บแล้วล้มเลยมันเหม่อมันเหม่อ
lullaby
อุ๊ย
เฮ้ยเปิดตู้ออร่าเหรอ
เฮ้ยเห็นเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาดึงเพื่อน
เปิดตู้ออร่าเหรอ เธอไปดึงให้หน่อย เฮ้ยมันปามารู้ได้ไง เฮ้ยเก่งไปปะ เก่งไปไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก่งดีเก่งดี เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ย ไอเฮ้ย
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ย เจลุกเอง ตึง
ถึงปะ น่าจะเอาไว้หมดแล้ว
ถึงแล้วอะ เฮีย
อะไรมันรู้ว่าป่ามันรู้เฮียอะไร
เออ มันรู้อะไรขนาดนั้นอะ เปิดตู้ออร่าเหรอ
ว่ามัน
เปิดตู้ออร่าแล้วก็
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่นะเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บขวาน
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วรู้ดีเกินไปแล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ เดี๋ยวขอฮิวก่อนเดี๋ยวไปไหนแล้ว
มาอยู่แล้ว
หายแล้วโลกหายของฉัน อุ้ย เฮ้ยมันป่าแม่นไปปะ เดี๋ยวมาอยู่ไหนสิ
อยู่เหรอ ไม่เป็นไฟหายเจ็บเลยอ่ะ
ใช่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 
เก่งว่ะ
อีกคนอยู่ไหน
เก่งอ่ะตัวเนี้ย
มัน
เดี๋ยวจบแล้ว
เก่งเนาะ
มันแม่นมากนะ
แอดหน่อยนะเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน
บริษัทชัดแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วชัดเลยขึ้นไปข้างบนแล้ว3 คนน่ะบ้านผีปอบเจิม
เอาเขาไอ้เหี้ยเขาลอยตัวอยู่เห็นปะ มันปาดักข้างล่าง โหแล้วแม่งเดินเร็วมาก เฮ้ยกูเอาพ็อปบังแล้ว ว้าวสุดยอดมากเลยอ่ะ
คนนี้มันแม่น
อันนี้แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่นแบบแม่น
แม่นแม่นมาก
บอท
เพราะว่าตอนที่เขากระโดดลงมาใช่ปะ
เก้าเก้า
มันลง เขาเรียกว่าอะไรมันตามลง ไม่ใช่ดิมันไม่ยอมขึ้นข้างบนอะเนี่ย เหมือนมันรู้ว่าจะไปทางไหนอะ มันมียกขวานออร่าเชื่อสิ
แฮกแมป
ไม่มี ไม่มีเปิร์กนี้
<laughs> perk
ออนแอด
ที่ห้า
แอดออน
<laughs> เนี่ยเจ๊มันรู้เห็นปะ เยี่ยมโคตรเก่ง ยอด เจ๊ตึงเจ๊ตึงเจ๊เอา เธอ
แล้วไม่เลยถ้าไปหาเขาก็แปลก
อ๋อมันปลาดัก ผมชอบปลาดักสุด
ใช่มันชอบปลาดัก เพราะตาที่โดดมาก็มันก็มีแค่สองทางเป็นทางโดดลงอีกทางอันนี้ก็ทางโดดมา
ๆปลาดักปลาดัก เจอแน่เปิดออร่า
บอทเลย
ตอนนั้นพอช่วงแบบเจอของดีอะอุ้ยเหี้ยป่าโดนเจได้ไงวะ
ยินดีต้อนรับนะ
เออเดี๋ยวเจดึงวะ
ชื่อวานานะครับ
อ่า
เย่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 
อ่า
เฮ้ยเจ๊
แต่ปีหนึ่ง stream อยู่5 ครั้งนะ
เจ๊ เฮ้ยทุกคนหูแตกกันไหมขอโทษที เฮ้ยมันปลาดักมันปลาดักหน้าไม้ โคตรเก่งเลย เก่งชิบหายเลย เฮียโคตรเก่ง เก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ให้ทุกคนคนดูเป็นคนช่วยดูว่าตัวนี้มันแม่นจริงใช่ไหม
มันแม่น แม่นบอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ follower ใหม่ครับ
ไอ เจ๊มันปาจากตรงเจ๊มาโดนในวอลนัท
ใช่ใช่
เฮ้ยมันโป ไอ้เหี้ยขวานมันปา
เอ้ยพูดอย่างนั้นพูดงั้นไม่ได้
ไอ้นี่แมปได้เลยเหรอ
เราสตรีมเมอร์เราพูดโปรไม่ได้จะต้องบอกว่านางเก่ง
เขาเก่งมาก
วางบอมอ่ะคือปาเสร็จแล้วหันหลังเลย
เฮ้ยเธอมันจะปาจากตรงนู้น
เฮ้ยเธอมันว่ายน้ำมาแล้วอุ้ย
<laughs> อี ทุกคนมันแม่นมากเลยอ่ะ จะร้องไห้
ยังนะ
วิ่งแล้วเจ๊ดุกดุยดุกดุยไปละ
ได้
ไอ้เจ๊
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนจากตรงไหนอะ
เอ็งวิ่งช้าจังวะ ใช่เธอมันอยู่มุมแมปแล้วมันก็ปาใส่เธอแค่นั้นเลยอะ
มันไล่ลาล่าอยู่มุมแมปอะ
ก็นั่นแหละที่เขาโดนเลยเจ๊อยู่ขอบแบบนั้นอะฉันโดนอยู่บ้านเล็กอะ
แม่งเอ้ยบอทเปิดคอป
กลับไปลุมปั่นเครื่องนู้นกันดีกว่าเดี๋ยวดูดีกว่าหวยออกที่ใคร
ปลาจะปลาป่ะมัน
พูดถึงว่าเอ้ยไอ้เหี้ย
เราเ
ไปแล้ว
จอเฮียอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
โดนเลย
แน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเธอมันปลาดักมันปลาดัก มันรู้ได้ไงมันยังไม่เห็นเขาเลย มันดักเกินอันนี้มันยังไม่เห็นตัวเราด้วยซ้ำ เก่งว่ะ
ขอชมชื่อหน่อย
อาจจะแม่น
เธอมัน
โอ้ยคนนี้เขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ฝ้ายดูนางอยู่แล้วนางเก่งมากเล่นกระต่าย
จริงเหรอ
ใช่ใช่เขาเก่งอยู่แล้ว
ได้คลิปด้วยนะ
เก่งจนร้อง
ฝ้ายดู เขา
เก่งจนร้องโปรอ่ะ
ฝ้ายดูเขาอยู่ เครื่องติดแล้ว
เก่งมากนะ
เก่งมากเอาบาร์บีคิว
อ่า
ร้องโคกปี๊บอะเจออะ